หลงฮักผัวเขา คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน จำต้องฝืนกิน กราบสบายดีตอนเช้าๆ เจ้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ นะเจ้าค่ะนะ พบกับอัมรากากีเจ้าค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยรวยไม่มีแม่ลูกเรามีบีตุ๊กตาบานสุดท้ายมีอะไรจะแดก ติดตามจงเจอเจ้าค่ะ พี่น้องตื่นมากะ เย็นยังเย็น อากาศเย็นเย็นข้างนอกเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเจ้าค่ะ เมื่อคืนฝนตก ฝนตกเล่นล่องเรือให้ไหลวัน บ่เห็นว่าง <laughs> หังตกสองมื้อหนึ่งดอกพี่น้อง บ่าวสุกแล้วก็เมือแล้ว ฮอดแต่เมื่อคืน ฮอดประมาณ 2-3 ทุ่มได้ แล้วเมือวานนี้เนาะ แล้วก็มาฮอดบ้าน ฮอดอย่างความปลอดภัยแล้วเจ้าค่ะ ส่วนนางก็ยังอยู่ค้างต่อนะเจ้าค่ะ เพอนางมีเวียกนางจะเข้าไปเรื่อง เข้าไปโรงเรียน โรงเรียนขับรถพี่น้อง เพราะเขาเจ้านัดตั้งแต่จันทร์ที่แล้วเนาะ และบัดทีเนี่ย นางก็โดนผ่าตัดมดลูกนะจ้ะ ผ่าตัดแล้วก็เลยบ่ได้ขึ้นมา ก็เลยได้โอกาสพาบ่าวสุกขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลาะแหละๆ หั่นแหละพี่น้อง แล้วก็บัดนี้ลาวก็เมือ ลาวก็บ่ได้พักดอก แล้วก็ลงเมือเลย แล้วก็นางก็เดี๋ยวก็สิเข้าไปโรงเรียน เข้าไปโรงเรียนก่อนนะครับ ไปคุยกับอาจารย์เพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิให้อิหยังแหน่ เพราะว่านางเฮ็ดใบ <laughs> เซ็นพระบาทนี่ <laughs> เอาลงไป แล้วก็สิมาฝากของให้พ่อใหญ่เป้นั่นจ้ะค่ะ ฝากเสื้อผ้า แล้วก็เป็นแนวกินของแม่เพิ่นที่คาลัมหั่นล่ะจ้ะ เฮ้ย ตอนนี้พี่น้อง แยกกันอยู่ นางก็อยู่กับหลานนี่แหละ แยกกันอยู่ สาวลอยกับเจ๊พอล่าจ้ะค่ะ แล้วไปอยู่จอมองเจ๊พอล่ากันจ้ะค่ะพี่น้อง เจ้าค่ะ ห้องที่นอนเมื่อคืนนี่ค่ะ แอร์นะบ่ได้เปิดนะคะ แอร์กี่นะไม่ได้เปิดเลยนะคะ นี่ก็หลานสาวก็สิเมือนำกันเลยจ้ะค่ะ ก็พอดีขึ้นมาแล้วก็สิพาเพิ่นลงเมือเลย มากรุงเทพฯตั้งแต่พุ้นแหละ สมัยพ่อกระโดดสามหำพุ้นแหละจ้ะค่ะ แต่ <laughs> อันนี้เป็นห้องบ่าวแป๊บกับสาวลอยพัก ห้องเบอร์ 10 จ้ะค่ะ ห้องเจ๊พาราเบอร์ 11 นะคะ เบอร์ 11 เจ้าค่ะ ส่วนห้องนางน่ะ 09 เจ้าค่ะ คืนละ 100,000 กีบพี่น้อง เฮ้ย เบิดเวลาอยู่เลย ออก เช็คบิล เช็คบิล หลงฮักผัวเขา คันเว้าก็ย้านคนได้เห็น ไปลูก ฉันสิไปฝากของฉัน ฉันไปหลายหม่องนี่นะ
รถมันออกเลยได้ รถออกรอบบ่ายได้ รถฝากของ
นั่นแล้ว
11 โมง
ก็ได้เพื่อจะไปของแล้วก็ไปบ้านแก้วอีก แล้วก็ไปโรงเรียน แล้วก็ไปเนี่ย พาไปซื้ออันของให้เสื้อผ้าให้หลานเด้
ตลาด
เมื่อคืนเป็นยังไงคะ นอนหลับฝันดีบ่เจ้าคะ
สิบ่ฝันดีบ่ มึงว่าเบิดจังได๋เมื่อคืนนี่นะ
ฮะ
เอ้ย โดะมาใส่
พวกไปรับกันจักเป็นจั่งใดกัน เมื่อคืนมาจนเดิกเนาะ เที่ยงคืนถึงหนึ่ง
ฝนตกแฮงแฮงอีห่านี่
เนาะ
ฝนตกใส่อากาศหนาว พี่น้องบ่เคยเห็นอากาศหนาวนั่นตั้งแต่ปีนี้นะ แต่หนาว
นางจนจัง
นี่มื้อวานนี่หนาวแฮงอีหลี 14 องศา ผัดฝนตกเบิดคืนอีกบัดนี้
เนาะ เมื่อคืนไปนั่งซิวๆ กับฝนตกก็บ่ได้ม่วนจักทีเนาะ ขึ้นมาว่าอากาศมันสิฮ้อน เตรียมชุดเซ็กซี่มายั่ววิวอันผู้ชายในเมืองก็บ่ได้ใส่
หนาวอีหลี
หนาวก็ไปก็บ่ได้
ปรับสภาพบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย หนาวแบบ หนาวอีหลี ในรอบปีนี้ยังบ่อัก แต่ก่อนหนาว แต่ก่อนยังแค่ไอ้ 20 19 18 แต่เมื่อวานน่ะ 14 องศาพี่น้อง แถมฝนตกอีก
องศาเซลเซียส
ฝนตก
โอ้ย แสงนะ
สบายดีพี่น้อง
หลงมักผัวเขา คันว่าจะคือเจมี่ได้ลองรู้จักบาทอยู่ เอายาวจักบาทอยู่ พ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สีคนโก้
เอาจากก่อนวะ
เออ
แต่ว่าเสียงคือกันเนาะจ๊ะ
โอ้ มันก็
ไว้ไว้
เนาะ หลงฮักผัวเขา
เมียเขา แต่ว่าผู้ชายดอกอะไร โย่ พ่อใหญ่
ผัวเขาเลย อ้าว หลงฮักเมียเขา คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน จำต้องกลืนกิน ก้อนความเหงา บัดยามคิดฮอด พอได้ พอได้
อ่ะ สวดๆ เจ้าค่ะ
มันก็บ่คือแน่เนาะ สวดๆ คนละคน
โอ้ย
จะมี
มีแต่โครงสร้าง มีแต่กระดูกไหล่กันหยาบหยาบ นี่คือจ่อยแท้
มันจ่อยเองมันไหม
เขาว่าผู้ที่จ่อย มีแต่โครงสร้างนี่ใหญ่เด้อเขาว่า
แม่นบ่
กล้ามใหญ่แล้วก็หัวใจใหญ่ ใจใหญ่ ไปเบิ่งห้องอร่อย ไปเลาะลวกกันนะคะ สูตื่นแล้วสู ฮะ แบบ <laughs> สูคือพากันใส่เดี๋ยวนี้ ชุดจดปานผัวเมียแท้
เอา หัวก็อาบน้ำแหละ
ลูก เดี๋ยวสิไปตลาด เดี๋ยวไปฝากของ แล้วก็ไปโรงเรียน
โรงเรียนขับรถ
อ๋อ
มันสิสวย
ว่าสิไปเฮียนเพราะบ่ลัน อาจารย์เขานัดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อาจารย์มันสิเฮียนอ่ะ
มาตะกี้ก็มาเฮียนคือเก่านั่นแล้ว ก็อาจสิเฮียนหรือบ่ได้เฮียนก็บ่รู้ ก็พังไปเบิ่งอาจารย์เพิ่นสิว่าแนวใด ก็จักเฮียนบ่เฮียนก็เรื่องของเฮาดอก บ่มีเงินซื้อเอาโลด แต่ว่าบาด
สวยก็รวยเนาะ
บาดมาเซ็งใบขับขี่ บาดมาน่ะเด้
ซื้อเอาแล้วก็เมื่อน่ะนะ
บาดมาขับรถอีกหั้นเด้ มาสอบหั้นเด้
พากันอาบน้ำไปเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไป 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 สิเมือแล้วไป สวย
บ่ได้อาบน้ำบ่จ๊ะ
หยัง
เจ้าบ่ได้อาบน้ำ
จ้า มันหยังหนาวปานนี้ บ่ได้ว่า
เปิดเอาติน้ำอุ่นเนาะ
พ่อกับแม่เลี้ยงเพื่อสิใหญ่เสียชีวิตมาเสี่ยงกับน้ำเย็นๆ บ่นะคะ ไป ไป ลูก ลูก ลูก
อาบน้ำก่อน
ไป ไปแล้วละ เดี๋ยวไปเช็คบิลก่อนนะคะ เช็คเฮาส์ก่อน ห้องก็จะสะอาดสะอาดพี่น้อง เป็นโรงแรมคืนละ 100,000 กีบ 200 กว่าบาทเจ้าค่ะ คืนหนึ่ง มีสองชั้นเจ้าค่ะ เดี๋ยวจ่ายค่าห้องก่อนนะเจ้าค่ะ โรงแรมที่พักนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็จะออกไปตลาดก่อนพี่น้อง ถึงตลาด ตลาดหยังก็ ตลาดสวรรค์ไซ ฝากของ เดี๋ยวไปหาอัน เอา เขาเจ้าไปย่างตลาดไสนี่นะ ตลาดเช้านะ เมืองพีน โอ้ เขาเจ้าแนะนำอยู่ รถเมืองพีน ซื้อนาติดไหม นาติดไหม แต่เมื่อยแท้ มดลูกแฮงบ่ดีอยู่
ยกมดลูกให้เลยนะ
<laughs> เดี๋ยวไปหาเลาะอัน รถเมืองพีนก่อนเจ้าค่ะ สิฝากเพิ่นก็บ่ได้ฝากไปรษณีย์ดอก อันก็ สิฝากตามรถสายทางเพราะว่าผ่านบ้านเพิ่นอยู่ หาเลาะซื้อของให้อันไปฝาก <laughs> แม่พ่อใหญ่เป้เจ้าค่ะปลาแห้ง อันนี้ปลาข้อแห้งบ่คะคุณแม่ เอาเบิดนี่จ้ะ ก็เท่าไรก็เท่าไรถามก่อน
10,000
10,000 20 30 40,000ได้บ่
30,000 บ่ได้
อ๋อบ่ได้บ่ได้จ้ะค่ะต่อขึ้นก็บ่ได้
บ่ได้
เราเสียแค่30,000มีเท่านี้บ่
มีเท่านี้ขายเบิดแล้วแต่เช้าหลาย
โอ้ยขายดีโพดโพเนาะ
โอ้ย
เอา ทอน10,000
เจ้าหัวมึงสิมาซื้อเจ้าก็เลยซื้อก่อน
<laughs> ไป ตลาดเด็กตลาดลาวพี่น้องขายของอัน บ่แม่นตลาดสิงคโปร์หรือว่าตลาดเวียดหรอกค่ะนี่ตลาดลาวนะคะ
เฮ้ย มาหลอดตลาดก็คือไปมียานะเพิ่นทะเอิ้นให้ลูกไผ่ไปซื้อของนี่นะ
โอ้ยหลายอย่างหลายแนวฮะ เออ เอาอีกปลาแห้ง ปลาข้อแต่ว่า ซื้อมาตะกี้มับมับ10,000
ปลาคอปลาคอได้แล้วคืออยากได้แต่ปลาคอเอาบอกเนี่ยไม่อยากได้ปลาคอ
อยากได้แต่ปลาข้อยาย ปลาข้อแต่ว่า เออ10,000แต่ว่า10,000เอาเบิ้ลเอาเบิ้ลหันนะ
พันที่พันนะเมาเบิร์ด
11ไปได้ซื้อไปได้10,000นะคนงาม
คอยซื้อมายกยกแม่ค้าคนสวยแม่ค้าคนงามแม่ค้า คนดี
ขายกินแต่ปลาขอ
เฮ้ยนะครับมากินแต่ปลาคอได้ไหม
เออ
ปลาคอปลาคอตาแดงครับตัวนี้
เอา44,000เดี๋ยวขาย13
แม่ย่าไม่ได้ลดไถ่จัก
สี่ทงเนี่ย30 บาท
ถือกแน่เนาะทางนี้เนาะอาหารลาวถือกได้อพี่น้อง
ได้อยู่บ่
ถือก
เวลามีลูกชาย
ไปรอซื้อน้ำกินข้างในก็บ่ได้หูเลยซื้อน้ำกินเมื่อปะ
ให้ไปหลอกตลาด
ลูกชายมันขี้ไล่ได้จะ
ดีเนาะ แม่ก็บ่ยอมลดให้ลูกไผ่จักดีเลย
ตั้งใจให้
ไผ่ก็อยากกินแต่ปลาคอ
คอยได้กินปลาแห้งก็เลยสิซื้อมาฝากแม่ย่า
รถ มาเมาปลาแห้งบนตลาดเขาเจ้าว่าหักหญ้า
อยากกินปลาข้อแห้ง
เออ
ปลาลูกไผ่เนี่ยอยากกินแต่ปลาข้อเปียกปลาข้อตาเดียว
รับบอกลูกชายละหลายแล้ววะ
303ไม่ทอง
สบายดีอีกรอบจ้ะพี่น้องมื้อนี้ย่างเลาะ ทั่วตลาดพี่น้องมื้อนี้ คนก็หลายพี่น้องมื้อนี้ อ้าว มีแต่ผลไม้พี่น้องด้านนี้ คนก็หลายพอสมควร ตลาดมันเป็นตลาดใหญ่นะพี่น้องตลาดเมืองสวรรค์
หัวนั่นเด้น่ะหัวสมหวังนั่นมันบอก
จังหน่อยรอมาใหม่จังหน่อยรอมาใหม่
อันหัวสมหวังแซ่ไปโลดเท่าไหร่นะ
อิหยัง
หัวต้องปอกเองหนึ่งเองโลดแล้วก็ โล15,000
นี่จะได้
หัวสวรรค์ใช่บ่
เอา2 โลเนี่ยถุงเลย
หัวยังเนี่ย
พี่น้องคืออย่าง
จาก
โอ้โห
บัตรจักเลยนะคะ
มากสมหวัง
เคยกินอยู่
มา
หัวสมหวัง
หัวสมบัง
เคยกินอยู่เขาต้มบ่เฮีย
ยังว่าได้เคยกินเลย
แต่กี้เขาขายตลาดน้อยเด้
จะกินอะไรพี่น้อง
หัวสมหวังนางว่ะ
บ่ฮู้จักติ อันนั้นอันนี้บ่ฮู้จักพี่น้องไปอยู่กรุงเทพบักหลายปีบ่ฮู้จัก กินแล้วเพิ่นมาหัวยังก็
ถ่ายพี่แน่ถ่ายพี่แน่นี่
หัวแห้วหมักแห้วดิ
โอ้ย
เออ
ก็บ่เคยเห็นเป็นเห็นเคยแต่ปอกแล้ว
เห็นแต่เขาหนึ่ง
กินอะไรเนี่ย
เห็นแต่เขาหนึ่งกิน
เห็นแต่มันสุกแล้วนั่น
สุกแล้ว อันนี้เมื่อนะเขาต้องปอกเนาะปอกแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็หนึ่ง
นี่วันเดียวปะ
มันคือแห้วนั่นเองนะคะ
ห้านเดียวห้านนี่ ตลาดไงมีห้านเดียวพี่น้อง
ปอกง่ายเนาะต้มแล้วก็ปอกง่าย
เขากินแล้วสิบ่แห้ว
จริงๆจริงๆนะชื่อมันนะแห้วแต่ว่าเขา
หัวแห้ว
หัวแห้ว
บ่เอิ้นแห้ว
เออสมหวัง
เออสมหวัง
อ่ะกันกินแล้วมึงก็จะได้ผัวแล้วบ่
โอ้ย
ฉันจะฝากให้ผัวฉัน
โอ๊ยเอะอะกะปากไก่ตะผัว มึงกระซื้อไอ้กูกินแน่
เดี๋ยวมึง
บ้าหยอกกัน
เอาว่าว้าวนะ
ยังผู้บ่าว
ผู้บ่าวผู้บ่าวถามหาเจ้
เออ
เสื้อหมูคะแนนนี่
<laughs>
เขาบอกว่าเสื้อหมูคะแนนมันแพงคือเก่า
เจ้อัมราหยอกผู้บ่าวพี่น้อง หมากส้มพี่น้อง หมากส้มคือหมากหวาน
เอาซองก็ได้ย่ายซอง
โอ้พี่น้องหลาย มีแต่ผลไม้พี่น้องกัน ด้านนี้มีหอมพี่น้อง
15คือมันทำไม
หน่อไม้พี่น้องว้าวเห็ดเฟืองพี่น้อง เห็ดเฟืองเห็ดบ้านเฮาพี่น้อง
เป็นวินแล้วก็เป็นได้
โอ้มีแต่หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้กับหน่อไม้สดๆเลยนะ แกงใส่เห็ดเฟืองพี่น้องคือสิแซ่บ
โลละ60,000
เห็ดเฟืองพี่น้อง
พี่น้องเห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองบ้านเฮาพี่น้อง
ซื้อก็บ่ได้ซื้อ
ฟาง
อยากอยู่ค่ะแต่สิซื้อมาฝากผัว
ฝากผัวอีกแล้ว แล้วก็มีแต่ผัวกับผัว
ฝากแม่ย่า
โลละ60,000กีบก็เป็นเงินบาทกับประมาณ
บ่ได้สิแตกจักอย่างนี่หิว นั่งจะตายสิมาฝากแม่ย่า
180 ประมาณ160
พันบริสิแตกสักอย่าง
เลาะซื้อปลาแห้งหอบตลาดกับฝากแม่ย่า
มีแต่แนวไปฝากแม่ย่า
มีแต่เนี้ยฝากแม่ย่าแบบเจ้าของมันสิแตกกี่คะ
เลย
ของเราไม่ได้อยากสิแตกอีกอย่าง ซื้อฝากแต่แม่ย่า
จบก็ได้
เจ้าของน่ะสิได้กินแห้วอยู่ถุงนึง
ได้ลูกไข่แบบนี้นะ แห้งยากกันเนาะ
โอ้ข้อยก็ยังได้ผัวอีกอยู่ในเนี่ยผัวเพิ่มยังได้ผัวเพิ่ม
มีลูกชายบ่แม่ย่า
โอ้ยจะเป็นตัวออกก่อนนะ
นั่นบ่ได้มีลูกชาย ฮะ
เป็นตัวออกก่อน เป็นตัวออกก่อน ออกไปฝากของเนี่ยมันช้าๆมัน
ไปฝากก็ไปหลอดตลาด
จะได้ออกฝากของพี่น้องวันนี้ก็ได้ครบทุกอย่างแล้วมันซื้อของไปฝาก
ฝากบอเป้ที่จริงนะเป็นหนี้แล้วอยู่600วันนี้ซื้อแล้วว่าซื้อของแล้วกินก็ได้แล้ววะ
บ่เป้
มันเกินแล้ว 600
เรื่องนะ แม่นบอกเนาะ
จะได้ออกไปฝากของพี่น้องวันนี้
แม่นั่งที่เราออกไปฝากของก่อนนะสักนะ
เห็ดฟางมันเป็นราคาอยู่
มา นี่นะจ๊ะค่ะรถสองแถวเมืองพีนจ้ะค่ะ รถสองแถวเมืองพีนนะคะ ให้หลานสาวเขียนเบอร์โทร ใส่กล่องเนาะ ข้างในก็เป็นสภาเพิ่นแล้วก็เนื้อกิน ของเพิ่นแล้วจ้ะค่ะ พญายพานดาวข้างนอกเด้เนาะ
ฮะ
ทางเนาะ
เฮ็ดหยัง
ไปพานดาวข้างนอกเนาะบ้านดาวข้างนอก
ผ่านแล้วน่ะ
โดย ฝากของเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เว้าแห้งนี่ก็บ่ได้เป็นไรดอกพี่น้อง แล้วก็ย่างแห้งก็บ่ได้มดลูกไหลเจ้าค่ะ มดลูกบ่ค่อยดีเอาผู้บ่าวก็มาหัวเหอะเหอะ อัน ฮะ ผู้บ่าวจะเขาก็ ไปทางใดคะ ทางใด ไปซื้อ พวกนั้นจะอยู่ทางใด จะพาหลานสาวอยากได้เสื้อเจ้าค่ะ เออ คนมาจากกรุงเทพฯ อยากได้เสื้อ เขาเลาะตลาดอีกรอบนึงแล้วก็จะออกเมือแล้วก็จะกลับแล้วเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ
ป้าบ่ได้หยังเนาะ ป้าบ่สาว ปีบ่พายบ่ได้หยังซอยค่ะเหมือนเดิม
ทั่วตลาดกันพี่น้อง ตลาดใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตลาดใหญ่แฮง อะย่าง พากูย่างนี่แหละ บดหมดลูกแห้ง พี่น้องเจ้าค่ะ มาทางนี้ก็เสร็จแล้วลาพาจาก ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเอื้อยอ้ายเบิดสุขุสุคนเด้อเจ้าค่ะเด้อ โดยสบายดี